Hello students. Today we will learn about Unit seven People Around Me นะคะเกี่ยวกับบุคคลรอบๆตัวฉันสำหรับในชั่วโมงนี้จะเป็นการทบทวนคำศัพท์กันนะคะ Let's go ไปกันเลยค่ะคำศัพท์แรกนะคะจะเป็นก่อนที่จะไปทบทวนคำศัพท์เรามาเฉลย worksheet นะคะก็คือใบงานในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะคุณครูให้การบ้านนักเรียนไปทั้งหมดสามข้อด้วยกันมาดูข้อที่หนึ่งกัน Look at pictures and answer โอเคดูนะคะนักเรียนดูรูปภาพกันคือภาพนี้เนาะเออภาพนี้นะคะเป็นภาพอะไรเอ่ยเป็นภาพใคร Who Who's that Who's that อ่า What does he do What does he do ใช้ does กับ he เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเวลาตอบถาม he ตอบ he ใช่ไหมกฎของเราที่เราเรียนมานะคะก็เอา he มาเป็นประธานเนาะแล้วก็เขียนด้วยตัวอะไรคะตัวพิมพ์ใหญ่ก็เป็น he is อ่า he is a เป็นคนคนเดียวนะคะเป็น he is a บุรุษไปรษณีย์คืออะไรคะ postman มาดูตัวอย่างกันเนาะต่อไปภาพที่สองนะคะ What does she do What does she do อ้าวทำไมข้อนี้ถึงใช้ she ทำไมถึงไม่ใช้ she เหมือนข้อที่หนึ่งก็เพราะว่ามาดูเป็นใครคะเป็นผู้หญิงทำอาชีพอะไรคะทำอาชีพเป็นคุณครูใช่ไหมคุณครูภาษาอังกฤษคืออะไรเอามาเฉลยกันเลยนะคะถาม she ตอบ she เป็น she is verb to be is นะคะ a ตามด้วยอาชีพก็คือ teacher คุณครูแล้วก็อย่าลืมจุด full stop นะคะเวลานักเรียนจบประโยคต่อไปข้อสุดท้ายเนาะข้อสุดท้ายคือข้อสามนะคะ What does she do? What does she do? She เหมือนกันก็เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะก็เอา she มาเป็นประธานเลยเป็น she is อาคนคนเดียว อาชีพพยาบาลก็คือ nurse นะคะ เป็น she is a nurse เป็นยังไงคะ การแต่งประโยคถามตอบรูปประโยคคำถาม ถามแบบนี้นักเรียนจะตอบยังไง คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะทำได้กันแล้วแหละนะ เพราะว่าเราเรียนในเรื่องนี้มา สองคลิปแล้วเนาะ อ่ะต่อไปเราไปทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ Review the words ก็คือทบทวนคำศัพท์กันในบทเรียนนี้นะคะ Unit seven People around me มีอะไรบ้าง ในชั่วโมงนี้เรามาทบทวนกัน Okay. The first picture, a doctor, a cook, a nurse, a teacher, a taxi driver, a baker, a farmer, a postman. โอเค อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะ ในสไลด์นี้มีทั้งหมดอยู่กี่คำคะ เจ็ดคำศัพท์ โอเค อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ภาพแรกนะคะ a doctor a doctor what mean หมายถึงอะไรคะ คุณหมอใช่ไหม a cook อ่าตรงนี้นะคะ a cook ก็คือคนทำอาหารใช่ไหม a nurse a nurse ก็คือพยาบาล a teacher คุณครูนะคะ a taxi driver คนขับแท็กซี่ a baker คนทำขนมปังนะคะ a farmer ชาวนา a postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์จำให้ได้นะคะ แล้วมาสังเกตตรงนี้หรือเปล่า แต่ละคำจะมีอะใช่ไหม ก็เพราะว่าในคนคนเดียวนะบุคคลคนเดียว หรือสิ่งของสิ่งเดียว เราจะใช้ article a นำหน้านะคะ เป็นคนคนเดียวสิ่งของสิ่งเดียวนะคะจำให้ได้นะอ่ะต่อไปค่ะ เรามา review the words กันต่อเลยนะคะ ทบทวนคำศัพท์กันต่อเนาะอ่ะโอเค ภาพแรก firefighter firefighter florist florist Secretary secretary เลขานุการ barber barber ช่างตัดผม police officer ก็คือพนักงานตำรวจนะคะ อ่านมาตรงนี้ bus driver bus driver ก็คือคนขับรถบัสนะ waiter ก็คือใครคะเนี่ย บอย บอยผู้ชาย waitress ก็คืออพนักงานเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิงนะะมาอ่านทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำศัพท์คำแรก firefighter firefighter florist secretary barber police officer bus driver waiter waitress อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะที่เราเรียนผ่านมาแล้วเป็นการ review the words นะคะทบทวนคำศัพท์กัน fire firefighter ก็คือพนักงานดับเพลิงเนาะ florist ก็คือคนขายดอกไม้ secretary ก็คือเลขานุการนะคะ barber ก็คือคนคนตัดผมหรือช่างตัดผมเนาะ police officer ก็คือพนักงานตำรวจนะคะ bus driver ก็คือคนขับรถบัสนะ waiter ก็คือบอยผู้ชายหรือพนักงานเสิร์ฟผู้ชาย waitress ก็คือพนักงานเสิร์ฟผู้หญิงหรือ เขาเรียกว่าพนักงานบริการเนาะอยู่ส่วนมากเราจะเห็นอยู่ที่ restaurant ก็คืออยู่ที่ภัตตาคารหรือ hotel ก็คือโรงแรมนะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราทบทวนนะ เพราะฉะนั้นจำให้ได้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ไปดู exercise กัน Review vocabulary ก็คือทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ people around me นะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ Look at the pictures and answer ก็คือดูรูปภาพเนาะดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามกัน โอเค Look at the first picture. โอเค the first picture ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพของชาวนานะชาวนา ภาษาอังกฤษว่าอย่างไงคะจำได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่าใครคะอ่าใบให้เนาะขึ้นต้นด้วยตัว F F E R M E R อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า farmer F A R M E R farmer เป็นคำสองพยางค์โอเค next ก็คือ รูปของพยาบาล รูปของพยาบาลนะคะ พยาบาลอ้าวคำศัพท์ว่ายังไง อันนี้ง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราเรียนแล้วเนาะอ่า nurse nurse N U R S E ออกเสียงว่า nurse นะคะอ่าอันนี้เป็นช่างตัดผมใช่ไหม ช่างตัดผมคืออะไรคะ bar อะไร barber นะคะ barber นะ B A R B E R นะคะ barber ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงใช่ไหม มีดอกไม้แสดงว่าเป็นร้านอะไรคะ เป็นร้านขายดอกไม้แล้วก็เธอทำอาชีพ เป็นคนขายดอกไม้เนาะ คนขายดอกไม้ภาษาอังกฤษว่ายังไงอ่าขึ้นต้นด้วยตัว F เนาะ คิดออกหรือยังคะอ่าคุณครูมีคำศัพท์มาให้ แล้วก็ให้นักเรียนเติมลงไป ขึ้นต้นด้วยตัว F ใช่ไหม ตัวอักษรที่ขาดหายไปก็คือตัว ตัวอะไรคะ ตัว L ใช่ไหม ตัว L นะคะ F L O ต่อไปอะไรคะ ตัว R ใช่ไหม I S อ้าว พยัญชนะตัวสุดท้ายของคำว่า florist ก็คือ t t คือตัวอะไรคะ ตัว T โอเค florist นะคะ florist อ่ะ ต่อไปอ่าอันนี้ง่ายมากเลย คุณหมอ คุณหมอคืออะไรคะ คุณครูให้ตัว D มาอ่าเอาละค่ะนักเรียนคุณครูให้ตัว D มาใช่ไหมอ่าตัว D ตัวอักษรที่ขาดหายไปคือตัวอะไรอ่าคุณครูให้ G C T มา ตัวอักษรที่ขาดหายไปมีอยู่สามตัวเนาะมีตัวอะไรบ้างคะ อ้าว ดูเฉลยกันหรือยัง คิดออกหรือยังคะ คุณครูให้เวลาดูอยู่เนาะ อ่า ตัวที่ขาดหายไปตัวแรกก็คือตัว ตัวอะไรคะ ตัว O เนาะ D O C T ต่อไปอะไรอีก ตัว O แล้วก็ตัว R นะคะ ก็คือคำว่า doctor doctor ก็คือคุณหมอนั่นเอง เป็นยังไงคะอ่าคำศัพท์ที่เราเรียนมานะสำหรับชั่วโมงนี้เป็นการ review the words หรือ review vocabularies ก็คือการทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วในใบงานก็ให้นักเรียนไปทบทวนคำศัพท์เช่นกันนะคะ ให้ไปโยงคำศัพท์หรือว่าเติมตัวอักษรที่ขาดหายไปหรือเติมคำศัพท์ตามรูปภาพ ให้นักเรียนไปศึกษานะคะ แล้วก็เอาไปทำใบงานให้ถูกเนาะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ ให้นักเรียนจำให้ได้แล้วก็เอาไปตอบคำถามในใบงานที่คุณครูจะแจกให้นักเรียนนะคะ โอเค today bye bye ค่ะ เจอกันใหม่นะคะในสไลด์หน้า next slide นะคะ goodbye ค่ะ